สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาชมการดำยิงปลาของผมนะครับ วันนี้มาดำที่เขื่อนขุนด่าน นะครับช็อตแรกก็มาเจอ หลุมปลานิลสวยๆนะครับ แต่เจ้าตัวไม่อยู่ เจ้าของหลุมไม่รู้ไปไหน นะครับ เราก็ตามล่อง เลาะหาไปเรื่อยนะครับ เลาะเข้ามาตามชายป่าบัวนะครับ น้ำไหลเอื่อยๆนี่ครับ หลุมปลานิลเต็มเลยครับ แต่อันนี้เป็นหลุมเก่าครับ ดำเลาะหาไปเรื่อยๆ ค่อยๆไหลไปครับ ค่อยๆดำเลื้อยไหลหาไปเรื่อยๆ ไหลไปช้าๆครับ ฟังเสียงปลาตีหลุมครับนะครับ มีหลุมอยู่ข้างหน้าอยู่ครับ มีหลุมอยู่ข้างหน้าสองหลุม แต่ยังไม่เจอตัวครับ ดำไหลมาไหลมามาเจอ แอ่งอีกแอ่งหนึ่งครับ คิดว่าน่าจะมีตัวแต่ไม่รู้ตัวปลาหายไปไหนหมดครับ เราก็ดำไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอ แต่ได้ยินเสียงปลานิลตีหลุมอยู่ รอบข้างเต็มเลยครับ แต่พอไปเจอหลุมก็หาตัวไม่เจอเนี่ยครับ นี่เจอหลุมมันอีก แต่ก็หาไม่เจอ นี่ไปลุยป่าบัวครับ นี่ครับปลานิลตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับช็อตนี้ครับลอยอยู่ไกลๆครับ เรียบร้อยครับช็อตนี้ แต้มแรกมาแล้วครับ ตัวแรกก็ ตัวสวยเลยครับ ไซส์ประมาณ โล6โล7นี่ครับ เกือบ2โลครับตัวนี้ ชมตัวต่อไปครับ ดำใช้วิธีดำเลื้อยหาตามเสียงปลาตีหลุมไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตามไป ช็อตนี้เจอตัวแล้วครับ แต่ว่า กอบัว บังอยู่ครับเล็งไม่ถนัดครับ กำลังจะเหนียวไกล โอ้ ไปแล้วครับ เรียบร้อยอดครับตัวนี้ ดำเลื้อยหาตัวต่อไปไปเรื่อยๆครับ ตามเสียงปลาตีหลุมไปครับ เจอหลุมอยู่ข้างๆแต่ยัง ไม่เจอตัวครับ หลุมมีแต่หลุม ใหม่เลยครับ ที่เจอ ส่วนใหญ่จะเป็นหลุมใหม่ๆเลย นี่ครับตัวเจ้าของหลุมกลับมาแล้วครับยิงเรียบร้อยครับตัวนี้ ใสสวยเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณโล5โล6เนี่ยครับ ตัวที่2จัดมาแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ดึงเชือกมานะครับ รู้ว่ายิง ถากตัวไปครับ เกล็ดกระจายเลยครับ มาชมตัวต่อไปครับ ดำหาไปเรื่อยๆครับ เลาะหาไป ตามมาหามาอีกสักพักแล้วครับ แต่ก็ไม่เจอตัว ได้เวลากลับแล้วครับ มีเวลาน้อยครับวันนี้ดำสักครึ่งชั่วโมงก็พอ นี่ครับผลงาน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ